เสือสูบหลวม ซื้อลูกสูบไซส์ใหญ่ขึ้นมาใส่เลยได้ไหมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะก็ขออนุญาตทำการตอบคอมเมนต์นะมันมีคอมเมนต์หนึ่งถามเข้ามาว่าอ่าถ้าสมมุติว่ากระบอกสูบของเรา ห้าสิบสอง มิลสมมุติว่า ห้าสิบสอง มิลนะอันนี้ก็น่าจะ ห้าสิบสอง นะเออ ห้าสิบสอง ทีนี้อ่าในขณะที่เราใช้งานนานไปกระบอกสูบมันสึกถูกต้องไหมอ่ากระบอกสูบมันสึกทีนี้อยากจะทำการซื้อลูกสูบนะซื้อลูกสูบเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นเช่นอ่า standard ห้าสิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตรจะไปซื้อ ห้าสิบสองจุดสองห้า ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ มาใส่เลยได้ไหมเพราะว่าใช้งานนานไปกระบอกสูบมันก็สึกเป็นบ่าอย่างที่ทุกท่านได้เห็นมันก็สึกลงไปประมาณอ่าหลายเติบ <laughs> หลายเติบนะจ๊ะ เอฟ ซี นะมันก็สึกลงไปหลายเติบนั่นแหละนะสึกลงไปประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตรก็เกือบครึ่งมิลนะเกือบครึ่งมิลนะก็จะประมาณนี้นะตามที่ทุกท่านได้เห็นเห็นไหมทีนี้อยากจะซื้อลูกสูบเบอร์ ห้าสิบสอง อ่าจุดสองห้าหรือ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ มาใส่เลยได้ไหมอ่าคำตอบมันอยู่ตรงนี้ เห็นห้อยวะ เห็นรอยไหมตรงที่มันดำๆเนี่ยตรงที่มันดำๆเนี่ยเห็นไหม อ่าตรงที่มันดำๆก็คือจุดที่ลูกสูบมันลงมาไม่ถึง อ่าจุดที่แหวนลูกสูบมันลงมาไม่ถึงนั่นเองนะไอจุดที่ขาวๆเนี่ยก็คือจุดที่ชายกระโปรงลูกสูบมันเสียดสีกันนะไอจุดที่ขาวๆเนี่ยนะอ่าดังนั้นเวลาที่ท่าน คิดจะไปซื้อลูกสูบเบอร์ใหญ่ขึ้นมาใส่นะอันดับแรกเลยมันจะมันจะหัวเข้าไปได้ไหมหัวลูกสูบเนี่ยนะมันจะเข้าไปได้ลึกแค่ไหนเพราะว่าอ่าจุดที่มันไม่สึกเนี่ยจุดที่มันไม่สึกมันก็ยังคงเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ อยู่ดีจุดที่มันไม่สึกมันก็เป็น ห้าสิบจุดศูนย์ อยู่ดีจุดที่มันสึกมันอาจจะเป็น ห้าสิบจุดห้า อะไรประมาณนี้นะจุดที่มันสึกเนี่ยนะจุดที่มันสึกลงไปเห็นไหมมันจะอาจจะเป็น ห้าสิบจุดห้า ก็จริงแต่ว่าตรงที่มันไม่สึกเนี่ย ทั้งหัวแล้วก็ท้ายปลอกเนี่ยมันก็ยังเป็นไซส์เดิมอยู่ถูกต้องไหม อ่ามันก็ยังเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ อยู่ถ้าหากว่าเราเปลลูกใหญ่ขึ้นมาอันนี้ น่าจะ ห้าสิบสองจุดสองห้า นะ ห้าสิบสองจุดสองห้า เข้าไปได้แค่นี้ เข้าไปได้แค่นี้เห็นไหม เนี่ยเข้าไปได้แค่นี้ อ่าที่เหลือมันเข้าไปไม่ได้เพราะว่า หนึ่งหัวลูกสูบมันเล็กกว่าชายกระโปรงหัวลูกสูบเล็กกว่าชายกระโปรงนะอ่าสองข้างตรงที่เราจับตรงนี้เขาเรียกว่าชายกระโปรงชายกระโปรงมันจะโตกว่าลูกสูบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะชายกระโปรงมันจะโตกว่าหัวลูกสูบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะอ่ามันก็เลยเข้าไปไม่ได้อันนี้เสือตรงนี้ก็น่าจะห้าสิบสองนะเพราะว่ารถปัจจุบันนี้ลูกสูบมันเริ่มต้นที่ห้าสิบสองกันทั้งหมดเลยน่าจะห้าสิบสองจุดเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะตัวนี้น่าจะ ที ที เอ็กซ์ นะอ่า ที ที เอ็กซ์ มี โอ หนึ่งร้อยสิบห้านี่แหละนะอ่าอันนี้ก็ ลูกห้าสิบสองเหมือนกัน นะมันลงไม่ได้ อันนี้น่าจะ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ เอ่อ สองห้าประมาณนี้มันลงไม่ได้ ลงได้แค่นี้ นะทุกท่านนะอันนี้ก็ให้ความรู้แก่ท่านนะครับการที่ท่านจะไปซื้อลูกสูบหนึ่งลูกหรือว่าหนึ่งชุดเนี่ยลูกสูบหนึ่งชุดสมมุติว่า สมมุติว่านะ ราคาลูกสูบอยู่ชุดละห้าร้อยสมมุติว่าราคาลูกสูบอยู่ชุดละห้าร้อยมันจะมาลูกแหวนกิ๊บสลักโอเคไหม ถ้าท่านคว้านบวกอีกประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นหกร้อยห้าสิบประมาณนี้แล้วทำไมไม่คว้านให้มันจบจบไป นะครับทุกท่านนะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะไม่อยากให้ไปเสียตังค์ฟรีๆโดยเฉพาะไอ้พวกเปลี่ยนแหวนเนี่ยเปลี่ยนแหวนแล้วมันไม่หายควันทำไงอ่ะแหวนชุดหนึ่งราคาสองร้อยกว่าบาท นะเพิ่มอีกสองร้อยกว่าบาท คว้านใหม่จบรอบเดียวไม่ต้องไปเสียเวลาเวลานะครับทุกท่านนะก็เอาคลิปนี้ไปเป็นกรณีศึกษานะครับทุกท่านนะเพราะว่าอ่าก็อย่างที่บอกนั่นแหละห้าสิบสองก็จริงนะ ลูกห้าสิบสอง อ่ามันสึกไป ศูนย์จุดห้า มันข้างในอ่ะมันสึก ศูนย์จุดห้า แต่ท้ายปอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจุดดำๆมันไม่ได้สึกกับคุณไปด้วยเนี่ยเห็นไหมจุดที่มันดำเนี่ยนะมันก็ไม่ได้สึกไปด้วยนะครับมันสึกเฉพาะจุดที่แหวนมันเสียดสีกันเท่านั้นนะอ่าทีนี้ ถ้าเราไปซื้อลูกสูบอ่าสมมุติว่ามันสึก ศูนย์จุดห้า นั่นแหละนะสมมุติว่ามันสึก ศูนย์จุดห้า อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยสมมุติว่ามันสึก ศูนย์จุดห้า คุณก็ไปซื้อลูกสูบ ศูนย์จุดห้า มาใส่ก็จริง ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันหัวลูกสูบ โอเคไหม ศูนย์จุดห้า มันหัวลูกสูบแต่ชายกระโปรงเนี่ย ศูนย์จุดห้าสี่ อ่าประมาณนี้นะครับมันจะโตกว่าอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับอ่าชายกระโปรงจะโตกว่าหัวลูกสูบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ดังนั้นท่านเอามาใส่มันใส่ไม่เข้าหรอกโอเคไหมอ่านะอันนี้ อ้าวยัดยัดบ่เข้าพี่น้องอ่ามันเข้าได้แค่นี้เห็นไหม โอเคไหมคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านจ้า